นี่คือสิ่งที่ออมรอคอยมากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็คือ 1 ล้าน รอยยิ้มแห่งความประทับใจ ก็คือจะเป็นโซนที่ให้พวกเราเนี่ยมาถ่ายรูปรอยยิ้มสวยๆของพวกเรา แล้วมันจะไปอยู่บนนี้ค่ะทุกคน นี่หน้าจอเนี่ยก็จะเปิดวนไปนะคะ ตลอดทั้งงาน Expo 2025 ที่ Thailand Pavilion ของเรา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็คือเราเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็ทำแบบสอบถามนิดหน่อย เดี๋ยวออมรีบทำให้แป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้นะคะก็กรอกข้อมูลเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยนี่ <laughs> ออกไป <laughs> โอเค นี่ก็คือจะอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถ retake ได้นะ ถ้าเราไม่พอใจ แล้วก็ถ้าโอเคแล้วก็ use this photo ไปเลย นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะแบบขอบคุณนะคะที่แบบมาร่วม แล้วก็เราจะได้ souvenirs ด้วยนะคะ ว่าแบบเป็นส่วนลดในการซื้อของในช็อปหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ นี่อยู่นี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่ ก็คือแน่นอนค่ะว่าหน้าเราก็จะวนมาอย่างเงี้ยนะคะ ตลอดทั้ง 6 เดือนที่จัดงาน Expo 2025 ทุกคนที่มา Thailand Pavilion ก็จะเห็นหน้าเราวนไปวนไป ใครที่มาอย่าลืมมาตรงนี้นะคะ ดีมาก